สวัสดีครับ เซลล์แบงค์นะครับ วันนี้มีโปรโมชั่นดีๆจะมาบอกทุกท่านนะครับสำหรับผู้ที่สนใจรถกระบะขนส่งเชิงพาณิชย์ ไม่ว่าจะเป็นเสริมแหนบ เสริมเพลาลอย เสริมคอก หรือเสริมหลังคาอลูมิเนียมนะครับ บรรทุกน้ำหนักไม่เกิน ห้า ตัน วันนี้ลูกค้าเก่าโตโยต้านะครับ สามารถใช้เงินออกรถเพียง สามพันแปดร้อย บาท ก็สามารถออกรถไปทำมาหากิน สร้างรายได้สร้างอาชีพให้กับครอบครัวได้นะครับ โดยสิทธิ์ลูกค้าเก่าโตโยต้านะครับ ใช้สิทธิ์ร่วมกันได้ระหว่างพ่อแม่ลูกคู่สมรส ใครก็ได้ครับ ขอให้ใช้รถโตโยต้าอยู่ในปัจจุบัน ไม่ว่าจะเป็นรถเก่ารถใหม่ ซื้อสดมาหรือซื้อจัดไฟแนนซ์นะครับ สามารถใช้สิทธิ์นี้ร่วมกันได้หมดครับ โดยผู้ที่สนใจโปรโมชั่นดีๆแบบนี้นะครับ ติดต่อมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด สาม หก หนึ่ง หนึ่ง เซลล์แบงค์โตโยต้าเจริญค้าราชบุรีครับ สาขาบ้านโป่ง ออกรถง่ายได้รถไว ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับ สวัสดีครับ